สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้มาถ่ายคลิปนะคะ แล้วก็ถ่ายยากมาก ชุดแบบทำยากมากอ่ะ อันนี้ก็ทำมาจากอะไรนะ ใบผักบุ้งนะคะ มีคนแนะนำมาใน ติ๊กต็อก แล้ววันนี้มันเป็นวันหยุดแล้วบรรยากาศมันดีฝนไม่ตกนะคะ นักท่องเที่ยวมาเยอะมาก ชุดอันขาดสองรอบอ่ะ ทำแบบทีไรแบบไม่เคยไม่เคยแข็งแรงเลย มีนักท่องเที่ยวนะคะ ชาวอินเดียมาเที่ยวที่เกาะนะคะ จริงๆมันไม่ใช่เกาะเนาะ มันเป็นหาดอะไรอย่างเงี้ย หนุ่มอินเดียนะคะ แล้วก็พามา จริงๆเขามากันทั้งครอบครัวแหละ แล้วก็มีน้องคนหนึ่งนะคะ เป็นคนอินเดีย จริงๆอินเดียเขาพูดภาษาอังกฤษได้นะ เขาเขาเก่งเรื่องภาษาอังกฤษเลยนะคะ ก็ถามเขาว่าลืมถามชื่อด้วย ถามไปว่าน้อง เอ่อ น้องมาทำอะไรมาเที่ยว แล้วถามเลยว่าชุดตะหลุดเจ็บไหล่มาก แล้วก็เลยถามไปว่า เอ่อ หยุดกี่วันที่มาเที่ยวเมืองไทย น้องก็ตอบไปว่าหยุดสี่ชั่วโมง <laughs> ไม่มั่นใจว่าน้องอายุกี่ขวบ หรือว่าเอิญฟังผิดแต่น้องเขาบอกว่าเอาเออนะ เอาเออมันเป็นสัปดาห์เป็นเดือนเป็นปีไม่ได้นะคะ น้องน่าจะเจ็ดขวบนะคะ น้องน่ารัก น้องไม่คุยด้วยนะคะ สงสัยกลัวเอ่อโควิด จริงๆเราคุยกับน้องก่อนหน้านี้แล้ว คือน้องมาจากอินเดียนะคะ <laughs> แอบดูน้องเต้น คือน้องมาจากอินเดีย น้องบอกว่าเอ่อวันหยุดนะคะ วันหยุดสี่ชั่วโมงนะคะ มาเที่ยวที่ประเทศไทย โอเค <laughs> น้องมาจากอินเดียวันหยุดสี่ชั่วโมงนะคะ <laughs> โอเค จริงๆน้องน่ารักนะคะ เดี๋ยวจะพยายามขอถ่ายวิดีโอ ตอนนี้น้องกำลังเต้น ติ๊กต็อก อยู่นะคะ ขอบคุณมากๆ วันนี้บรรยากาศค่อนข้างดีนะคะ เขากำลังเล่นวอลเลย์กันนะคะ เป็นครอบครัว หนุ่มอินเดียก็จะผิวเข้ม หน้าคมหน้าเข้มนะคะ เดี๋ยวจะแพนกล้องไป บรรยากาศดีมาก วันนี้คือบรรยากาศดี เรามาประมาณสี่โมงครึ่งนะคะ ทำชุดไปก็หมดไปสามสิบนาทีแล้วนะคะ แต่จริงๆทำชุดอยู่ที่ห้องแล้วมาที่เนี่ยมันใช้ไม่ได้ ดูกางเกงสิ กางเกงก็หลุดนะคะ ได้ใช้ตัวนี้ แล้ววันนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ทำกับข้าว ทะเลที่นี่สะอาดนะคะ นักท่องเที่ยวเยอะ แล้วก็ที่สำคัญไม่ใส่แมสด้วย เพราะว่าเขามาจากที่เดียวกัน จริงๆเขาใส่แหละนะคะ แต่ว่าเขาอยู่ใกล้ๆกัน แต่เราก็อยู่ห่างไกลกันประมาณ ประมาณยี่สิบเมตรได้นะคะ เดี๋ยวแพนกล้องไปให้ดู กำลังเล่นวอลเลย์กันอยู่ อันนี้เราอยู่ข้างบนนะคะ เราอยู่บนเขาแล้วเขาอยู่ข้างล่างเล่นตรงหาดทราย ก็จะมีมาเป็นครอบครัวนะคะ อันนี้คือครอบครัวใหญ่เลยของคนอินเดียนะคะกำลังเล่นวอลเลย์กันอยู่ เราก็คาดว่าเราจะกลับแล้วแหละ เพราะเราหิวข้าวนะคะ ตรงนู้นนะคะ ก็จะมีคนพายเรือเล่นเห็นไหมคะ นี่ตรงเนี้ย ตรงนี้นะคะ นู่นค่ะนู่น นู่นอ๋อมืออยู่ตรงไหนอ่ะ นี่นะคะพายเรือเล่นอยู่ตรงนู้นนะคะ มีเด็กแบบประมาณประมาณยี่สิบคนได้นะคะ ครอบครัวใหญ่ จริงๆชุดเราวันนี้น่ารักมากเลยนะ แต่ดูสิ จริงๆไม่อยากจะใส่อะไรเลย คือแบบ เตรียมแบบสีเนื้อมาหมดเลย อันนี้ก็เป็นสีครีม แล้วก็กกนข้างในก็เป็นสีครีมนะคะ จริงๆไม่ได้อยากใส่อะไรเลย แต่ว่ามันไม่เอื้อ คือทำยากมาก เราก็ไม่ใช่แบบ professional ไง จริงๆ อันเนี้ยต้องเป็นเกาะอก แล้วก็มีสร้อยคอ แต่คือขาดหมด ขาดลุ่งลิ่งนะคะ ได้แค่นี้แหละนะคะ ได้แค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วนะคะ แล้ววันนี้คนเยอะมาก เอิญถ่ายคลิปยากมากนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นสีสันของคลิปแล้วกัน ว่ามีคนมาเยี่ยมชมเกาะนะคะ <laughs> โอ๊ยหิวข้าว เอิญเป็นคนมีปัญหากับการกินมากเลย ถ้าเกิดเอิญจะ ทำอะไรสักอย่างแล้วแบบหิวข้าวมาเนี่ย เอิญก็จะพูดอยู่งั้นแหละ เพราะว่าเอิญทนหิวไม่ค่อยได้ แล้วเป็นโรคกระเพาะด้วย ไม่ควรจะกินนะคะ ตั้งแต่มีโควิดมา ที่มาเลยก็คือมาทะเลนะคะ ที่ที่ไม่ค่อยมีคนนะคะ แต่วันนี้คนเยอะต้องต้องเข้าใจนิดนึงบรรยากาศดี แล้วก็เซเว่นแล้วก็ตลาดนะคะ ซึ่งอันตรายมากเออไม่ได้อยากไปแต่ที่ไปไปก็คือเนี่ยแหละนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้ก็คือเอ่อถ้าไม่มีโควิดเนี่ยก็คือไปหลายที่มากเป็นสิบสิบที่นะคะ แต่ว่าทีนี้เหลืออยู่แค่นี้แหละเซเว่นตลาดแล้วก็หาดทราย แล้วก็เกาะนะคะ ได้ยินเสียงไหม เขาก็มาเล่นทรายเอ่อชายหาดกันมาเล่นทรายกันนะคะ แต่ว่าทรายแบบไม่น่าเล่นทรายที่เนี่ยไม่น่าเล่นทรายไม่ละเอียดนะคะ แล้วก็มีหอยเยอะด้วย วันนี้บรรยากาศดีฝนไม่ตก ฝนไม่ตกมาประมาณสองวันแล้ว ข้างหลังอันนี้เป็นโขดหิน แล้วก็เป็นหินเป็นหินหมดเลย จริงๆมันขึ้นไปข้างบนได้อีก แต่เดี๋ยวก็จะกลับกันแล้ว มากับครอบครัวดูมีความสุขนะคะ ดีมาก เวลาเห็นทะเลแล้วลืมเลยว่าจะพูดอะไรอยากพูดอะไรนะคะ โอ้ย มดกัด กินชาโชว์ไป กินน้ำชาโชว์ไป ชาน้ำโอชานะคะ ใต้ลิงก์นะคะคลิป กินโชว์ไปแล้วทีเนี้ยก็ทิ้งใบไม้ทิ้งอันเนี้ยไว้กินใส่เนี้ยโชว์แล้วก็ทิ้งลงไปแล้วทีเนี้ยก็มดมาตอมาไต่นะคะ กัดเข้าไปยันหลีเลยนะคะ ไม่ไหว ปกติก็ใหญ่อยู่แล้ว โดนมดกัดเข้าไปใหญ่กว่าเดิมอีก <laughs> อ่าฮะโอเค คาดว่าน่าจะกลับดีกว่า แล้วก็เอาอันนี้คลุมไปก่อนละกัน แต่ยังจะไม่ถอดนะคะ เพราะว่าเราจะต้องไปถ่ายคลิปต่ออีก อ่า ก็ยังดูได้ มดเยอะมาก และหิวข้าวมาก ยินดีทุกคน เออไม่ใช่ยินดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคน โอ้ เสียงดังมาก เขาเล่นน้ำทะเลกันแล้วเขาแบบกลัวคลื่นอ่ะ เสียงดังมาก คลื่นที่นี่น่ากลัวนะคะ เพราะว่าสองฝั่งอ่ะมันจะเป็นหินก้อนใหญ่ แถวบ้านเอิญอะเขาเรียกหินช้าง แล้วแบบเหมือนแบบถ้าเกิดเราไปอยู่ใกล้ตรงหินอ่ะ แล้วเหมือนแบบคลื่นมันจะซัดเรากระทบเข้าไปกับหิน หรือว่าเอ่อติดกับซอกหินอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันอาจจะออกมาไม่ได้เหมือนกับที่เป็นข่าวหลาย ๆ ที่อะค่ะ ที่ว่า เอ่อเวลาน้ำพัดคลื่นซัดอะไรเงี้ยแล้วไปติดตรงซอกหินแล้วเสียชีวิตนะคะ อันนี้คือที่นี่น่ากลัวนะ ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องซอกหินนะคะ บรรยากาศดีแทบจะไม่อยากกลับเลยนะคะ ทุกคน enjoy ทะเลนะคะ หน้า เอิญมาอยู่ทะเลได้ครบปีหนึ่งแล้ว เอิญสามารถไล่หน้าได้เลยหน้าที่น่าเที่ยวที่สุด ก็คือหน้าช่วงประมาณนี้แหละ เพราะว่าดวงอาทิตย์จะอยู่บนโลกเรานานที่สุด ไม่ใช่ดวงอาทิตย์จะอยู่บนโลกดวงอาทิตย์จะฉายแสงนานที่สุดนะคะ ประมาณทุ่มหนึ่งแสงก็ยังไม่หมดเลย ถ้าเกิดฝนไม่ตกวันนั้นนะคะ ก็คือช่วงนี้แหละ พฤษภามิถุนายนนะคะ แต่อันนี้มันกรกฎาแล้วเนาะ เออ เริ่มมีฝนละ พฤษภามิถุนายนนะคะ เป็นหน้าที่น่าเที่ยวที่สุด ดวงอาทิตย์อยู่นานที่สุด แสงอาทิตย์เยอะสุดนะคะ แต่ถ้าเกิดจะเป็นช่วง เอ่อ เมษานะคะ ร้อนนะคะ ไม่ไหว โอเค หวังว่าคลิปนี้ทุกคนจะ enjoy กับเอิญนะ นี่พามาพักผ่อนอีกแล้ว สบายๆนะคะ อย่าลืมไปฟังนิทานก่อนนอนด้วยสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ